คือผักอีกอย่างหนึ่งที่ตอนน้ำท่วมเราเรกินกันคือผักไอ้กระชูดอ่าก็กินดีจรกินดีแกงส้มอะไรแต่พอรำไม่ท่วมมาไม่มีหรอกโอ้ยผัดน้ำมันหอยดีโอ้้มันก็มระชต้องก่าผัดน้ำมันหอยกระเทียมเจียวมาดีๆโอ้เราถ้าจะปลูกพวเนี่ยนะถ้าปลูกนะต้องดูแลต้องดูแลกระเฉดก็น่าจะ แต่แลกกระเฉดกระชูดกระชูดแข็งกว่ากระเฉดกระชูดกระเฉดมันเล็กมันเล็กกว่าแกงส้มสุดยอดเลยนะแกงส้มกชั้นหนึ่งเขาแกงส้มกระเฉดชั้นหนึ่งผักตบก็กินตอนน้ำท่วมอ่ะยอดผักตบมาลวกกินอย่างดีเลยย่อยมันมีแขนงมียอดมันอ่อนๆนะฮะกินดีพอน้ำหายท่วมแล้วก็ใบใบมันกินกะหล่ำดีกว่ากินกะหล่ำดีกว่าดอกก็ยกิน ชาวบ้านที่เขาไม่มีอะไรมากกระทูนีชาวบ้านเขาก็มาเก็บเป็นประจำเราไม่เก็บเลงขายลงน้ำเลยเก็บไปขายไปนะเก็บไายไปกินเก็บไปกินเก็บไปเอกินไหแล้วกินเยอะเขานกายเดิไปเก็บเยอะเลยเก็บไปขายได้ไหมขายได้เป็นมัดมัดมัดสิบบาทยี่สิบบา ขายได้ดอกคอมดอกแคร์คนก็ซื้อไปแกงส้มกันไปชุบแล้วไปขายผัดก็ได้ผัดก็ได้เขาก็ผัดเป็นเบิร์นเลยะเก็บอขยันก็ว่ากินของกินได้บางชุดกระเชเออพวกเราเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยโอ้โหมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยเออเราก็จะง่ายไปทำอย่างอื่นสร้างสรรค์อย่างอื่นได้อีกเยอะไม่ต้องไปลงทุนลงเขาไม่รู้เขาไม่รู้ เขายิ่งมันไปติดไอ้นวดติดไอ้นี่มันยิ่งกินเวลาเป็นหมดเลยเขาไม่รู้คนอะถ้าเผื่อว่าเขาหลุดพ้นตรงอติดไอ้นั่นหลุดพ้นติดไอ้นี่มาเขาจะมีเวลาขึ้นไงอืเขาบอกไงไม่เวลาฟังธรรมเอาเวลาไปดูบอลกเอาเวลาไปดูบอลเอาเวลาไปปิกนิคไปอะไรไป นะชอบไปชอปปิงปป้งไป,ไปอะไรไ <ป S 1> โอ้ยงงไปตั้งวงกินเหล้าไปอะไรขเขามันจะเป็นเวลาจะไม่มีหรืออะไรแค่ถ <c oughs> ้ากระบวนการผูกผ่าวใช้เวลาเยอะน,น,นะมันก็วันนี้มีญาติธทมคนหนึ่งเขาจะทำแปลงผักปันสุก่ะตอนนี้เขารวมกลุ่มกับเพื่อนอยู่ที่ภาคใต้เขาทำทีนี้มันทำแล้วมันสนุกเลยทำทั้งวันเลยจนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากกินเมื่อเดียวได้ ท่านอารมณ์กินสองมื้อสี่ห้าวันเพราะท่านจะมาหลับก็เลยบอกโอ้ยังไม่ไหวละก็แบ่งเวลาทำต้องไปทำมันเยอมากแล้วมาฟังทำกินมื้อเดียวได้ถ้ามาปลูกผักง่ายไหมจะต้องบอกเขาใหม่ละอย่าไปปลูกกันลำเลยไอ้ปลูกของปลูกขมไอ้ที่พวกปัญญาอ่อนเนี้ยพวกเสียกระสอบก็จะมาเสียอาใส่บางคนน่าจริงๆเลยนะครับเข้ามา อันน็กของอเราลาลดีเทียควายเทียควายเทียกระสอบก็เทไปควายมากินข้าวแต่ควายมากินในหญ้าแห้วหมูนะโหอย่างงาม <c oughs> แม่ควายมันเห็นยอดพ่โยงพิ้มันคงยิ้มใส่เลยเนาะ <c oughs> ยิ้มควาย <c oughs> ยา <c oughs>